ในช่วงเช้าเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของเช้าวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา มูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อย โดยท่านเจ้าคุณด็อกเตอร์ พระโสพลพัฒนาคุณ เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย ประธานมูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อย ในฐานะประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีมอบหมายให้พระปลัดสมพงษ์สมวโร เลขานุการ ประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยพระปลัดพงศักดิ์มหายาโน เลขานุการเจ้าคณะอำเภอโคกสำโรง และคณะสงฆ์อำเภอท่าหลวง ลงพื้นที่นำอิฐบล็อกจากโรงอิฐบล็อก วิสาหกิจชุมชนบ้านผู้น้อย เศรษฐีเรือทอง จำนวน สองพัน ก้อน ไปมอบให้ผู้ประสบอัคคีภัย ณ บ้านเลขที่ ห้าสิบ หมู่ หก ตำบลซับจำปา อำเภอท่าหลวง จังหวัดลพบุรี โดยมีนางสำรวย โพประจักษ์ เป็นเจ้าของบ้านผู้ประสบภัยเพลิงไหม้ในครั้งนี้ ไฟได้เผาผลาญบ้านหมดทั้งหลัง การช่วยเหลือในเบื้องต้น กองทุนสังฆประชานุเคราะห์ คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ได้มอบเงินช่วยเหลือในเบื้องต้นให้แล้ว หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งผู้เสียหายเพลิงไหม้บ้านในครั้งนี้มิได้เป็นสมาชิก กองทุนสังฆประชานุเคราะห์ ทุนสัจจะบริจาคทรัพย์เพื่อสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ถือเป็นการอนุเคราะห์ สงเคราะห์ตามเหตุ และพิจารณาการช่วยเหลือโดย ท่านเจ้าคุณด็อกเตอร์ พระโสพลพัฒนาคุณ เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย ประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ต่อมาในเช้าวันเดียวกัน กองงานเลขา ฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีโดยมีพระปลัดสมพงษ์สมวโร เลขานุการเจ้าคณะอำเภอหนองม่วง และพระปลัดพงศักดิ์มหายาโน เลขานุการเจ้าคณะอำเภอโคกสำโรง พร้อมด้วยคณะสงฆ์อำเภอหนองม่วง นำโดย พระครูรัตนาภิราม เจ้าอาวาสวัดศรีรัตนาราม อำเภอหนองม่วง ประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ คณะสงฆ์อำเภอหนองม่วง เข้าตรวจสอบความเสียหายบ้านผู้ประสบอัคคีภัย ณ บ้านเลขที่ สี่สิบสอง หมู่หนึ่ง ตำบลชอนสารเดช อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรีโดยมีนายสมชายเอี่ยมละออ เป็นเจ้าของบ้านผู้ประสบอัคคีภัย เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาของคืนวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา พระครูวาปีรัตนาภิบูลย์เจ้าคณะตำบลชอนสารเดชรายงานถึงความเสียหายในเบื้องต้นโดยบ้านผู้ประสบภัยในครั้งนี้เป็นบ้านไม้เก่าที่ปลูกมานานแล้วจึงทำให้เพลิงได้ลุกไหม้เผาผลาญวอดไปทั้งหลังอย่างรวดเร็วและด้วยเจ้าของบ้านผู้เสียหายเป็นสมาชิกกองทุนสังฆประชานุเคราะห์โดยผู้ที่เข้าร่วมเป็นสมาชิกทุนสัจจะบริจาคทรัพย์เพื่อสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีโดยมีพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีประธานสงฆ์ท่านเจ้าคุณด็อกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีโดยกองทุนนี้ผู้ที่เข้าร่วมสมัครเป็นสมาชิกครัวเรือนละหนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งบ้านเลขที่สมัครเป็นสมาชิกได้ทุกวัดในเขตการปกครองของเจ้าคณะตำบลทุกตำบลในทุกอำเภอของจังหวัดลพบุรี และในการช่วยเหลือในเบื้องต้นได้นำข้าวสารอาหารแห้งมอบให้เพื่อเป็นกำลังใจและการพิจารณาเบิกจ่ายปัจจัยให้แก่ผู้ประสบภัยตามความเสียหายจริงตามที่พระครูวาปีรัตนพิบูลเจ้าคณะตำบลชอนสารเดชรายงานมา ในการนี้คณะกองงานเลขาฝ่ายสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายให้ตรงตามที่รายงานมาเพื่อนำเสนอให้ประธานและรองประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีพิจารณาเบิกจ่ายเพื่อช่วยเหลือตามที่รายงานมาให้สมควรเหมาะสมตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้และในการเบิกจ่ายให้ผู้ประสบอัคคีภัยที่เป็นสมาชิกทุนสัจจะบริจาคทรัพย์เพื่อสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีในครั้งนี้พิจารณาเห็นแล้วว่าเพลิงได้เผาไหม้หมดทั้งหลังจริงจึงอนุมัติให้เป็นเงินจำนวน หนึ่งแสน บาทอนุมัติโดยท่านเจ้าคุณด็อกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงเจ้าอาวาสวัดผู้น้อยประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีคุณผู้ชมจะติดตามการดำเนินงานของคณะสงฆ์และกิจกรรมต่างๆของวัดผู้น้อยนี้ได้ในที่นี่เศรษฐีเรือทองกองงานเลขาประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีถ่ายภาพรัชดาทรัพย์สินรายงานจากสำนักงานข่าวมูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อยพบกันใหม่คราวหน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ